J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันคล้ายวันวันหยุด <laughs> สวัสดีคุณผู้ฟังสวัสดีคุณกวาง
สวัสดีครับ
น่าเกลียดไปไหมที่มาถึงแล้วทักทายว่าสวัสดีวันคล้ายวันหยุด
อือฮึ
เออมันอาจจะดูนิสัยเสียไปหน่อยป่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็ซ้อมๆไหมอะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
เราจะได้หยุดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
บางคนอาศัยช่วงชุลมุนออกไปพบลูกค้าเลยแล้วไม่กลับเข้าออฟฟิศ
ถูก
เชิญถูกป่ะอ้างได้ว่าเนี่ยกว่าจะพบลูกค้าเสร็จเนี่ยแน่ๆรถติดอ่ะแต่มันต้องติดจริงนะ
อือฮึ
แต่วันนี้รถก็ดูเหมือนจะติดอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ฟัง สุขุมวิทซอยยี่สิบเอ็ดไม่จำเป็นก็เลี่ยงเถอะค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่จำเป็นบอกเลยว่าตอนบ่ายนี่เห็นแล้วว่าทรงอย่างแบด
<chuckles>
นึกออกไหม
ใช่ครับ
มันทรงอย่างแบดเลยจริงๆนะฮะเมื่อเมื่อตอนบ่ายๆนะคะคุณผู้ฟังแล้วอากาศก็เรียกได้ว่าสดชื่นเลยอ่ะเหมือนยืนอยู่ตรงข้างบนยอดของภูเขาไม่
<chuckles> ภูเขาไฟด้วยนะ <chuckles>
ใช่ไม่ได้ขึ้นไปสูดอากาศนะคะ
ครับ
ขึ้นไปเดินโดนเผาไปอย่างนี้อ่ะวันนี้ก็วันศุกร์อย่างน้อยเราก็มีหวังว่าเย็นนี้เราจะได้พักกันแล้วนะคะคุณผู้ฟังหรืออย่างน้อยอาจจะใกล้วันที่หยุดทำงานได้อีกสักหน่อยหนึ่งเพราะสำหรับบางคนอาจจะต้องทำต่อพรุ่งนี้ถูกไหม
อือฮึ ครับ
วันนี้เลยก็อ่ะเคลียร์เพลงกันอีกนิดนึงใครที่ติดค้างกันไว้นะคะกับอ้อมเมื่อวานละเมอของเดเน่
ครับ
ต่อที่พิจารณาเป็นอดีตวันครบเลิกนี่มันเพลงดูจะเศร้าๆไงไม่รู้
อือฮึ
นะก็ต่อกันที่คิดถึงดังๆน้องนัทน้องนัทกับน้องแก้วนะคะแล้วปิดท้ายที่ Are you okay คุณโอเคไหมคะวันนี้คุณกวงคุณโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โดนแดดแผดเผา
เราโชคดีที่ผมออกเช้าไงครับ แล้วกลางวันผมไม่ไปไหนเลย ผมซื้ออาหารอะไรตุนไว้เรียบร้อย
ตัดมาที่เรา
<chuckles>
แดดเผาอย่างกับอะไรเวลาคนบอกว่าแหมมันจะร้อนสักเท่าไหร่อยากให้เดินมาเดินเป็นเพื่อนกัน
อือฮึ
สักลองเที่ยงดูอะไรเงี้ยนะคะขึ้นมอเตอร์ไซค์ตอนจะสิบเอ็ดโมงค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์วิ่งออกไปนอกถนนเลยนะคะ
อืม
แค่เอาก้นน่ะลงไปนั่งที่เบาะ
ครับ
ยังรู้สึกวาบเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาดีด้วยนะ
อืม
เขาไม่ได้วิ่งวุ่นนะเขาจอดไว้แล้วก็เอาผ้าคลุมนะคะเพราะพี่มอเตอร์ไซค์ก็กลัวว่าคุณลูกค้าจะนั่งแล้วโดนหนัง
ครับ อะฮะ อืม
ที่คลุมเบาะเนี่ย
อาจจะร้อน
แล้วร้อน
อือฮึ
คลุมไว้แล้วนะคุณผู้ฟัง
ยังร้อนอีก
ยังร้อนเลยคิดเอาคือเรียกได้ว่าเชื้อโรคต้องตายดับอะคุณผู้ฟังในช่วงเดือนเนี้ยเย็นสบายหรือไม่ก็พันไว้ที่คอ
อือฮึ อืม
คือถ้าหัวเนี่ยมันอาจจะทำให้หัวแล้วเย็นแล้วมันชื้นอาจจะไม่ดีแต่พันให้ร่างกายมันมีความเย็นน่ะ
อือฮึ
บางทีมันก็พอช่วยได้แต่ไม่รู้มันจะผิดหลักการแพทย์หรือเปล่าแต่เราทำแค่ช่วงสั้นๆนะ
อืม
คือถ้ามันร้อนเดี๋ยวเย็นมากๆมันช็อกหรือเปล่ามันก็ต้องค่อยๆทำอันนั้นอันนึงแล้วก็จิบน้ำบ่อยๆถูกไหม
อืม ถูกครับ
แล้วก็ทากันแดดค่ะคุณผู้ฟัง
อือฮึ
มันอาจจะเหนอะสักนิดนึงแต่ก็ควรจะทานนะคะอันนี้ก็ฝากกันไว้ในฤดูที่กำลังจะร้อนที่เขายังไม่ได้บอกว่าวันไหนที่จะแตะความร้อนที่สุด
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไปด้วยกันกับคุณผู้ฟังส่วนใครที่ถามว่าพี่อ้อมไปหรือเปล่าครับ Beach Boy and Girl Music Fest ก็กำลังคิดอยู่ค่ะเพราะว่างานมีพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ถ้าสังขารดิฉันไหวดิฉันไปแน่นอนเพราะว่าดิฉันก็แฟนพันธุ์แท้เขาอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนนทนนท์อย่างงี้เปิดทุกวันปะหวา
อืม อืม
โบกี้ไลออน
อืม
เดอะทอย
ครับ
น้องวี
อืม
ทิลลี่เบิร์ส
ครับ
ทรีแมนดาว
อืม
ส้มมาลีพร็อกซี่มีใครที่เราไม่เปิดพี่กวง
อือฮึ อืม เปิดทุกคน
เปิดทุกคนแทบจะทุกวันเพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรแล้วนะคะไปเจอกันนะคะคุณผู้ฟังไม่อนุญาตอะไรให้นำเข้างานสุนัขและสัตว์เลี้ยง
ใช่ อืม
ไม่อนุญาตนะ
ครับ ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตนะแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะ
อืม ห้ามครับ
อันนี้ต้องชัดเจน
อือฮึ
ห้ามนำโดรนไปถ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อาหารและเครื่องดื่มจากข้างนอกนะ
อือฮึ
อาวุธ
อืม
อาวุธที่ไหนก็ไม่โอเค
อืม
เก้าอี้ป่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมเก้าอี้ฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็กระติกน้ำแข็ง
ขา อืม
แล้วก็ห้ามนำขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องด้วย อืม
ไม้พวกไม้เซลฟี่อะไรเงี้ยเพราะมันคนอื่นเขาจะลำบากใจ
อืมใช่ไม้เซลฟี ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ป้ายไฟที่เป็น
ถูกต้อง
แอล ซี ดี อย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ก็ขอร้องกันว่าอย่านำไปเลยจะได้ไม่ต้องไปลำบากใจข้างหน้าเนาะ
อืม ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ถ้าถามว่าอนุญาตอะไรให้เอาเข้างานได้แก้วเก็บความเย็น
อือฮึ อา
เสื่อขนาดไม่เกินหนึ่งคูณหนึ่ง
อือฮึ
ก็โอเคนะ
โอเค ก็ ตคือต่อคนใช่
ต่อคน ต่อคนก็กำลังพอดีกล้องถ่ายรูป
อืม อือฮึ
อ่ะนี่คือบอกกันคร่าวๆเอาไว้แล้ววิธีการเข้างานก็จัดการใช้บัตรประชาชนกับ e-ticket หรือว่าบัตรกระดาษนู่นนี่นั่นประตูเปิดบ่ายสองลงทะเบียนกัน
ก็ ตั้งแต่สิบโมง
เรียบร้อย
อืม
นั่นแหละจะได้ไปสูดอากาศเพราะว่าตอนนี้นี่ชะอำยังอากาศดีอยู่เลยนะคะ
อากาศดีใช่ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขเตรียมตัวให้พร้อมค่ะคุณจะออกเดินทางเย็นนี้หรือคุณจะออกพรุ่งนี้เอาที่คุณสะดวกได้เลยบางคนบอกว่าส่งลองเพลงมาอยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไฟเออร์อะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องถึงขั้นปาร์ตี้ละค่ะ
อือฮึ
นั่งอยู่ห้องแอร์ที่เคยใส่เสื้อหนาวแล้วอุ่นตอนนี้คิดว่าต้องถอดเสื้อหนาวแล้วค่ะตอนนี้คิดว่าร้อนที่ทำผิดมาทั้งชีวิตยังไม่เท่าวันนี้เลยค่ะพี่กวง
อือ ครับ
ความร้อนยังไม่เท่าเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยขอบคุณสำหรับข้อความทักทายสวัสดีวันแดดเปรี้ยงๆนะคะเดี๋ยวจะหาเพลงเย็นๆให้เพลงอะไรดีพี่กวงเพลงเย็นๆ
อื้อฮือ เพลงเย็นของใคร หลาย ๆ คนไม่เหมือนกันนะ
เย็นไม่เท่ากัน
อืม
บางคนบอกว่ายิ้มทั้งน้ำตาอันนั้นอาจจะร้อนหนาวหรือเย็นอ่ะร้อนหนาวหรือฝนคุณจะรู้สึกเย็นทันที
อืม ใช่
<laughs> ใช่ป่ะเพราะมันจะมีความเย็นในใจเวลาที่เราได้ชอบฟังเพลงของใครถูกไหม
ครับ
อ่ะนะคะนี่คือคำทักทายที่อ้อมอ่านไปเรื่อยๆจากแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินค่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าอ่ะทำงานวันเสาร์นะคะไม่เป็นไรทำงานวันเสาร์ก็เปิด อี เอฟ เอ็ม ของเราอยู่เป็นเพื่อนไปแล้ววันนี้ขอบคุณสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังใช่ค่ะวันนี้ตรงกับวันเอ่อ World ที บี Day
อือฮึ
ไม่ใช่ ที วี
อืม ที บี ครับ
ที บี นะคะเป็นชื่อที่เรียกสั้นๆสำหรับวัณโรคค่ะคุณผู้ฟังเราเคยได้ยินคำว่าวัณโรคในยุคหนึ่งหลายคนเห็นในละครหลายคนอ่านนิยายว่าจะมีบางคนหรือ
ครับ ครับ อืม
แบบบางตัวละครที่เขาจะมีอาการไอ
อืมใช่ที่ อือ ๆ ๆ
<coughs> แล้วพอเปิดผายมือออกมา
เปิดผ้าเช็ดหน้าหรือมือต้องมีเลือดออกมาอืม
มันจะมีเลือดอ่ะ ถามว่าสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจริงนะคะคุณผู้ฟังแต่ในยุคนี้อาจจะไม่ได้เห็นมากเราจะเห็นยุคนี้ถ้า
อือฮึ
<coughs> แล้วเลือดออกส่วนใหญ่โดนต่อย
อือฮึ
ถูกไหมคะเป็นไปได้ทางการโดนต่อยหรือเจ็บฟัน
ครับ อืม หรือหรือสูด พี เอ็ม สองจุดห้า มากเกินไป
จนเลือดออกนะคะในจุดนั้นนะคะแต่ถามว่า
<chuckles> ใช่ อืม
ที บี คือวัณโรคเนี่ยมันคือโรคที่เหมือนจะเคยได้ยินมานานแล้วและช่วงเวลาหนึ่งในห้วงเวลาหนึ่งของโลกใบนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นโรคที่ร้ายแรงมาก
ใช่ครับ
มันทำให้คนเสียชีวิตกันเยอะมากเลยทีเดียวเขาเลยกำหนดว่า
มากมาย อืม
ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยให้เป็นวันของ ที บี นะคะคือวัณโรคเพื่อร่วมมือกันควบคุมการแพร่ระบาดนะคะอ๋อแล้วมันต้องมีการฉีดวัคซีน
อือฮึ ใช่ครับ
ถูกไหมคะเพราะว่ามันเป็นแบบมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
อืม ครับ
การรักษาเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาที่อย่างต่ำเนี่ยอยู่แถวๆประมาณหกเดือน
ใช่
ถ้าถ้าแบบ เฉลี่ย
นี่คือขั้นต่ำแล้วนะอืม
หกเดือนเฉลี่ยจะโอเคแต่ถ้าเคสที่มันหนักๆเขาบอกยาวกันไปถึงสองปีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคุณผู้ฟังเราก็ก๊อปปี้มาให้อ้อมอย่างดีก็คืออาหารต้องดีออกกำลังกายพักผ่อนให้มากหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพอเขาเป็นหนึ่งคนต้องแยก
อือฮึ อืม ใช่ครับ อืม แยกเลยใช่ครับ
เพราะไม่งั้นมันโอกาสติดละอองที่มันติดอะมันง่ายมากแต่เดี๋ยวนี้มันโอเคแล้วพอมาหนึ่งยุคนี้มันมีหน้ากากอนามัย
อืม อือฮึ ใช่ครับ
มันมีวัคซีน
อืม
และในขณะเดียวกันวัณโรคเองมันก็จางหายไปไกลแต่ว่านานๆอาจจะมีโผล่มาสักอันหนึ่ง
หายไปแทบหมดแล้ว อืม ผมอะเคยโดนตรวจ
ใช่
ผมเป็นคนไอแล้วไอยาวไงเนื่องจากภูมิแพ้
ใช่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 
หมอจับเอกซเรย์เลยว่าปอดมีจุดหรือเปล่า
เพราะเพราะว่าพอคนที่ไอยาวมันมันมีโอกาสแต่พวกไอยาวก็จะดูเป็นไอร้อยวัน
อืม ใช่ครับ อืม ใช่
ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ยินเขาว่าไอร้อยวันในที่นี้คือ ไอเป็นจริงเป็นจังนะคะ
อืม
ไอไม่จบไม่สิ้นไอเหมือนกับว่าจะยันวันสุดท้ายของชีวิต
อืมใช่ จริง
คือมันจะไอไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุดเป็น
อืม
infinity
อืมใช่
แต่บทมันจะดับ เหมือนว่ามันแล้วก็อ้าวเมื่อวานฉันไอมาเหรอ
อืม
จริงๆบางทีพยายามกินยาแก้ไอเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืมใช่
ไอกันจนปลงอ่ะ
ถูก
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะสังเกตอาการได้ยังไงว่ามันมีสัญญาณเตือนของวัณโรคนะคะไหนๆวันนี้มันก็เป็นวันที่เขาให้เราตระหนักเราเก็บไว้หน่อยก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าเมื่อเชื้อวัณโรคมันเริ่มเข้าไปทำลายปอดผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการอะไรบ้างอ่อนเพลีย
อือฮึ
ไม่อ่อนเพลียเนี่ยมันซ้ำกันหลายโรคเนาะ
อืม ใช่ครับ
อาการต่อมาเบื่ออาหาร
อืม
อันนี้น่าจะผ่านเพราะช่วงนี้กินดุมาก
อืม อืม ครับ
น้ำหนักลดช่วงนี้ก็ไม่ใช่
<exhales>
ตัดไปทั้ง
ครับมีแต่ขึ้น
พุ่งพุ่งขึ้นสูง ขึ้น ขึ้นเหมือนอากาศเลยตอนนี้มีไข้ต่ำๆ
อือฮึ อืม
ตอนนี้ตัวลุมๆไม่ใช่ว่าลุมจากไข้
ขึ้นจากแดด <chuckles> ครับ
แดดนะคะมีเหงื่อออกตอนกลางคืนเพราะว่าไม่เปิดแอร์
อือๆ อาอากาศร้อนมาก
อากาศร้อนจริงๆอันนี้ต้องแยกให้ออกนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
และในระยะแรกจะมีอาการไอแห้งต่อมาจะไอมีเสมหะและไอมากยิ่งขึ้นเวลาเข้านอน
อืม
ตื่นนอนตอนเช้าหรือหลังอาหารเดี๋ยวตอนไหนมั่งที่เว้น ตั้งแต่พูดมาเนี่ยอะ
อาเรียกว่าไอตลอดเวลา
เดี๋ยวนะไอมากเดี๋ยวนะไอมีเสมหะไอมากขึ้นเวลาเข้านอนนะ
อืม
ตื่นนอนตอนเช้านะหรือหลังอาหาร
อืม
และแสดงว่าเราต้องไม่กินอาหารเหรอเราจะได้ไม่ไอ
<chuckles> อือ ๆ
อาจจะช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อาการไอเรื้อรังอาจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนนะคะคุณผู้ฟัง ในผู้ที่เป็นมากๆอาจจะไอแล้วมีอาการหอบร่วมด้วยหรือไอแล้วเนี่ยเหมือนในละครแล้วนะ
อืม
มีก้อนเลือดสีดำหรือแดงออกมาเนี่ย แต่อันนี้แปลว่าเยอะแล้วนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าบางรายอาจจะมีอาการแน่นหรือว่าเจ็บหน้าอกแต่ไม่มีอาการไอก็ได้กรณีนี้มักจะเกิดจากการตรวจพบโดยบังเอิญจากเห็นจุดในปอดด้วยการเอ็กซเรย์ปอด
อือฮึ อืม
เนี่ยเขาเลยหมายเหตุเอาไว้นิดนึงค่ะบอกว่าหากมีอาการไอติดต่อกันนานเกินสองสัปดาห์หรือมีอาการไอและมีเสมหะปนเลือดควรรีบพบแพทย์
อืม
ถามว่าคุณกวงตอนคุณไอแบบนั้นคุณคิดว่าคุณเสี่ยงไหม
อืม ก็ไม่อะผม
คุณคุณ คุณคิด
ผมไอเฉย ๆ อะ เพียงแต่ว่ามันนานอืม
คุณมั่นใจ แต่มันนานไงอ่ะแต่ถ้ามันมีข้อมูลแบบนี้เราก็ต้องไปใช่ไหม
มันนาน อืมใช่ ก็เลยไปหาหมอเสียหน่อยอืม
ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าถามว่าใครควรจะไปตรวจคัดกรองความเสี่ยงนี้
อืม อืม
ถ้าคุณอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย
ครับ
อ่าหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงคุณกับเป็นพวกไตเบาหวานติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี
อือฮึ
หรือคนไข้ที่รับเคมีบำบัดหรือคนที่ขาดสารอาหารโภชนาการไม่ดีผอมกว่ามาตรฐานหรืออ้วนเกินมาตรฐานอ่ะตอนอ่านเจอคำว่าผอมเกินมาตรฐานเนี่ยไม่ค่อยกลัวแต่ประโยคถัดมาเริ่มกังวลแล้ว
อือฮึ สะเทือนใจด้วย
ใช่อ้วนเกินมาตรฐานเนี่ยเพราะว่าแบบ เออไม่อยากรู้เลยว่า บี เอ็ม ไอ เราเท่าไหร่ละ
ครับ
นะคะและมีประวัติเคยป่วยเป็นโรคปอดซึ่งกลุ่มนี้จะเสี่ยงมากเพราะว่าถ้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นมันอาจจะได้รับเชื้อเนี่ยมันอาจจะทรุดหนักได้เลย และถ้าคุณเป็นคนสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำก็ต้องระวังด้วยรวมไปถึงคนที่อยู่ในอากาศที่ถ่ายเทไม่ค่อยสะดวกและใช้สารเสพติดชนิดฉีด
อือฮึ อืม อือฮึ
ส่วนเด็กเนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับเด็กมักจะรุนแรงกว่าผู้ใหญ่เพราะเด็กเขามีภูมิคุ้มกันที่น้อยอ่ะ
อืม
วันนี้ดูรายการเรามีสาระไหมคะคุณขวง
มีสาระมากครับ
มีสาระจนงงเลยอะค่ะ มีสาระจนงงเลยอะเห็นป่ะคุณผู้ฟังอ้อมนี่แบบงงไปเลยอ้อมมีสาระได้นะแล้ววันนี้คุณผู้ฟังได้สาระเพราะวันนี้เป็นวันเกี่ยวกับวัณโรค
วัณโรค ใช่ครับ
ตอนเด็กพูดไม่ชัดค่ะ
ครับ
วันละโรค
วัณโรค
บ้าบอมากนะคะ
<chuckles>
คุณอ้อมพี่อ้อมปกตินอนเปิดแอร์กี่องศาครับ พัดลมเบอร์สองค่ะ ถ้าจริงๆอ้อมเปิดแค่พัดลมค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าอ้อมขี้เกียจคือแอร์ที่เอไทม์อะค่ะ
หนาวพอแล้ว <chuckles>
เย็นเผื่อไปถึง หนังหัวแล้วพักบ้างก็ได้ก็เปิดไม่เปิดแอร์เปิดพัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็บางทีก็อาศัยช่วงนี้เริ่มแล้วเอา cold pack
อืม
มาแบบคลายคลายตัวและอาศัยความเย็นจากจุดนั้นแล้วหลับไปด้วยกับมัน
อือฮึ
มันก็หลับได้นะคุณผู้ฟังเอาจริงๆแต่ถ้าคุณชินกับแอร์
อืม อืม
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณและก็เห็นใจคุณด้วยว่าถ้าวันไหนแอร์เสียอยู่ยากเลยทีเดียวและแอร์เขาก็แนะนำให้เปิดอยู่แถวยี่สิบห้า
ใช่
เพราะถ้ามากเกินมันไม่ใช่เรื่องของค่าไฟอย่างเดียว
อืม
มันเป็นพลังงานของโลกใบนี้ด้วยนะคะ climate change มันก็อาจจะมีผลกระทบเพราะฉะนั้นเลือกแอร์ที่ถูกและดีค่ะ
ใช่ครับ อืม อืม
E F M Shock News.